ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงสุยไม่รู้เลยว่าเวลานั้นผ่านไปยาวนานแค่ไหนก่อนที่เขาจะฟื้นตัวขึ้น สิ่งสุดท้ายที่เขาจำได้ก็คือความก้าวหน้าที่เขาได้บรรลุ และสายตาของหมูป่าอสูรโลหะทองคำที่กำลังจ้องมองเขาด้วยความหิวกระหาย เมื่อเขาตื่นขึ้นเขารีบตรวจสอบบริเวณรอบๆอย่างรวดเร็ว แต่ก็พบกับความจริงที่ว่าหมูป่าอสูรโลหะทองคำได้หายตัวไป แล้วก็พบว่าเขานั้นตื่นขึ้นมาบนบริเวณพื้นที่เต็มไปด้วยก้อนกรวดก่อนที่เขาจะเป็นลม เขาได้ถูกโจมตี สองถึงสาม ครั้งโดยหมูป่าอสูรโลหะทองคำและเมื่อเขาตกอยู่ในสภาพอิดโรยและบาดเจ็บสาหัสเขาก็รู้สึกได้ถึงพลังความแข็งแกร่งที่กำลังครอบงำร่างกายของเขา ทำไมข้ายังมีชีวิตอยู่ ถึงแม้ว่าข้าจะบรรลุในพลังแต่เจ้าหมูป่าอสูรโลหะทองคำมันควรสังหารข้าได้อย่างง่ายดาย ตอนที่ข้านั้นสูญเสียสติสัมปชัญญะชิงสุยเต็มไปด้วยความสงสัย ช่างมันเถอะข้าไม่ควรคิดมากในเรื่องนี้ อย่างน้อยข้าก็โชคดีที่สามารถรอดพ้นภัยพิบัติครั้งนี้ได้ ดีแถมข้ายังสามารถทะลวงผ่านอุปสรรคของข้าไปได้อีกด้วย ชิงสุยยังคงตกอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุข เขาเคยฝันซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกค่ำคืนถึงชีวิตใหม่ที่เปลี่ยนไปหลังจากทะลวงผ่านระดับพลัง แต่เขาก็ยังคงผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในที่สุดความปรารถนาของเขาก็มาถึงเมื่อคิดเกี่ยวกับสิ่งที่พัฒนา เขาค่อยๆหลับตาลงเพื่อเริ่มเรียนรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเขาเอง ชิงสุยเริ่มเคลื่อนไหวร่างกาย และพบว่าความเร็วของเขานั้นสูงขึ้นมากกว่าตอนที่เขากินผลเสริมความว่องไว ฮ่าฮ่า ชิงสุยหัวเราะอย่างบ้าคลั่งขณะที่เขาค่อยๆเคลื่อนไหวมือเขา และปล่อยหมัดออกไปก้อนหินขนาดใหญ่ประมาณ สี่สิบ ลูกบาศก์เมตรถูกบีบอัดเป็นเศษเล็กเศษน้อยและกระจายออกอย่างรุนแรงในทุกทิศทาง เสียงที่ดังขึ้นมาพร้อมกับเศษฝุ่นที่กระจายออกชิงสุยก็ยังคงหัวเราะเสียงดังออกมาไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมมันถึงยากมากกว่าข้าจะบรรลุได้ข้าต้องติดอยู่ที่เดิมเป็นเวลากว่าเจ็ดปีโดยที่ไม่อาจก้าวข้ามมันไป ในที่สุดข้าก็รู้สักทีว่ากระแสคลื่นสวรรค์ขั้นที่สี่นั้นแข็งแกร่งเพียงใด ชิงสุยรู้สึกได้ว่ากระแสคลื่นพลังสวรรค์ขั้นที่สี่ของเคล็ดวิชากายาบรรพกาลนั้นมีความแข็งแกร่งกว่ากระแสคลื่นพลังสวรรค์ครั้งที่สาม ถึงสิบเท่า มันไม่น่าแปลกใจเลยที่กระแสคลื่นสวรรค์ขั้นที่สี่และขั้นที่เจ็ดเป็นจุดยกระดับความสำคัญที่แข็งแกร่งที่สุด ชิงสุยรับรู้ถึงพลังที่ระเบิดออกมาจากภายใน สถานที่เขาโคจรพลังปราณจากเคล็ดวิชากายาบรรพกาล การที่เขาสามารถยกระดับตัวเองขึ้นไปอยู่ในขั้นที่สี่นั้นก็หมายความว่าตอนนี้เคล็ดวิชากายาบรรพกาลของเขานั้นได้ก้าวเข้าสู่ระยะกลาง และเขาก็คิดว่าถ้าหากจากขั้นที่หกก้าวเข้าสู่ขั้นที่เจ็ดมันคงแข็งแกร่งขึ้นไม่ต่ำกว่าสิบเท่าเป็นแน่ในตอนที่เขาติดอยู่ในระดับขั้นที่สาม พลังหมัดของเขานั้นเมื่อปลดปล่อยด้วยพลังที่สูงที่สุดจะมีพละกำลังประมาณ สองหมื่น จิน แต่หินที่เขาได้ทำลายไปนั้นจำเป็นจะต้องใช้พลังมากกว่า สองหมื่น จินอย่างแน่นอนเมื่อชิงสุยสัมผัสเข้าไปในจุดตันเถียนของเขา เขาก็ตระหนักได้ว่าหมอกที่เคยอยู่ในจุดตันเถียนของเขานั้นได้หายไป แต่ภายในกลับปรากฏเป็นของเหลวสีทองขนาดเท่าเม็ดถั่ว ของเหลวในจุดตันเถียน ชิงสุยรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ในตอนนี้หมอกที่เคยอยู่ในสถานะก๊าซได้ควบแน่นและแปรเปลี่ยนเป็นสิ่งของที่อยู่ในสถานะของเหลว นี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้ความสามารถของเขานั้นเพิ่มขึ้นกว่าสิบเท่า เขาไม่อาจประเมินสิ่งของล้ำค่าขนาดเท่าเมล็ดถั่วเหลืองนี้ได้ เพราะมันบรรจุไปด้วยพลังที่น่ากลัว ชิงสุยตระหนักได้ว่าถ้าในอนาคตหากเขายังคงหมั่นฝึกฝนอย่างหนักและเพิ่มพูนความสามารถ ของเหลวสีทองจะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนอัดแน่นภายในจุดตันเถียน เพียงแค่คิดชิงสุยก็ไม่อาจจินตนาการถึงความน่ากลัวในพลังที่เขาจะได้รับเคล็ดวิชากายาบรรพกาลที่พัฒนาขึ้นยังช่วยเสริมสร้างกระดูก ขยายช่องลมปราณและเพิ่มพูนเส้นเลือดต่างๆอีกทั้งยังปรับแต่งผิวพรรณและกายเนื้อทั้งหมดของเขา เหตุใดข้าถึงจะกลิ่นแปลกๆชิงสุยเริ่มตระหนักได้ว่าร่างกายของเขานั้นเต็มไปด้วยสิ่งสกปรก ร่างกายของเขานั้นถูกปกคลุมไปด้วยชั้นไขมันสีเทาเข้ม และในทุกๆครั้งที่เขาได้บรรลุในพลังเหมือนว่าสิ่งนี้จะออกมาทุกครั้ง และทุกครั้งที่สิ่งสกปรกถูกขับออกมาจำนวนมาก เขาจะพบว่าร่างกายของเขานั้นถูกปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น หลังจากเต็มอิ่มไปด้วยความสุขชิงสุยรีบดึงน้ำจากดินแดนหยกยุพราชอมตะหมอชำระล้างร่างกายให้ตายเถอะ เมื่อมองไปยังผิวพรรณของเขาหลังจากการทำความสะอาดชั้นไขมัน เขาก็พบว่าบาดแผลของเขานั้นหายสนิทและไม่ทิ้งรอยแผลเป็นจะใดไปเลย สร้อยคอหินจันทราที่เขาได้รับจากอีเย่เจี้ยนเกอร์ยังคงอยู่ที่คอของเขาและมันยังเปล่งแสงสีฟ้าอ่อนเมื่อสังเกตเขาก็พบว่ามันมีเพียงรอยแตกเล็กน้อยภายในหินจันทราหรือมันจะต้องเพราะหมูป่าอสูรโลหะทองคำ แต่เขาก็เลิกคิดไปทันทีอย่างน้อยตอนนี้เขาก็สามารถรักษาชีวิตของเขาเอาไว้ได้หลังจากที่เข้าสู่กระแสขึ้นสวรรค์ขั้นที่สี่แม้ว่ากล้ามเนื้อที่กระชับและแข็งแรงจะหายไป แต่ผิวพรรณของเขานั้นก็เปลี่ยนเป็นสีขาวหยกและเพิ่มเสน่ห์ความชายชาตรีขึ้นมาอีกเล็กน้อยแม้ร่างกายของเขาจะดูไม่แข็งแรงมากแต่มันยังปรากฏร่องรอยของกล้ามเนื้อ ชิงสุยก็ตระหนักได้ดีเพราะภายใต้ร่างกายนี้ยังคงมีพลังที่น่ากลัวแฝงอยู่ในตอนนี้ชิงสุยหวังว่าจะได้เจอกับหมูป่าอสูรโลหะทองคำอีกครั้งด้วยความสามารถที่เพิ่มขึ้น ชิงสุยมีความมั่นใจอย่างมากถ้าหากเขาเพลี่ยงพล้ำเขาก็สามารถหลบหนีออกมาได้หรือเขาอาจจะเอาชนะและทำให้มันเชื่อฟังเขาโดยอาศัยพลังที่ได้รับมาใหม่ ในความคิดเขาตอนนี้เขากำลังต้องการให้สัตว์กลายพันธุ์มาเป็นพาหนะของเขาแต่อย่างไรก็ตามชิงสุยก็รู้ดีว่ามันเกือบสิ้นหวังแล้วที่เขาจะได้เจอกับหมูป่าอสูรโลหะทองคำอีกครั้งตั้งแต่ก็ออกมาในตอนเที่ยง ตอนนี้ก็เป็นเวลาพระอาทิตย์ตกดินเขาก็คิดกังวลถึงแม่และน้องๆของเขาเขาจึงรีบเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วราวกับเมฆและสายน้ำ ในขณะที่วิ่งผ่านเส้นทางอันคดเคี้ยวในที่สุดเขาก็มาถึงด้านนอกหุบเขาหมูป่าและเห็นรถขนของกระทิงเหล็กชิงสุยก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกในตอนนี้เป็นช่วงฤดูร้อนความมืดจะเกิดขึ้นช้ากว่าปกติ แม้ว่าดวงอาทิตย์จะตกดินแล้วแต่มันก็ยังคงแสงสีส้มน้ำตาลเมื่อชิงสุยปรากฏตัวชิงอี้และน้องๆของเขาเริ่มร้องไห้ด้วยความปิติยินดีแล้ววิ่งไปหาเขายังมีความสุขเมื่อเห็นว่าชิงสุยปลอดภัย คนที่เหลือก็รู้สึกโล่งใจพ่อมันแย่หน่อยนะที่หมูป่าทองคำหนีไปได้ถ้าไม่เช่นนั้นข้าคงจะจับมันมาเป็นพาหนะลากรถของเราชิงสุยพูดเรื่องตลกจนทำให้ชิงอี้ถึงกับพูดไม่ออก มันก็คงมีเพียงลูกชายของเธอคนเดียวเท่านั้นที่กล้าจับสัตว์กลายพันธุ์มาเพื่อเป็นพาหนะลากรถส่วนที่เขาบอกว่าปล่อยให้มันหนีไปได้ชิงอี้กลับรู้สึกโชคดีที่ชิงสุยหลบหนีจากมันว่าได้รีบขึ้นรถกันเถอะ เราจะต้องออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดข้าเองก็ยังไม่อยากเจอกับสัตว์กลายพันธุ์ตัวนั้นอีกชิงอี้สั่งให้คนที่เหลือทั้งหมดขึ้นรถและเดินทางออกอย่างรวดเร็วหลังจากทุกคนกลับขึ้นรถขนส่งบรรยากาศก็กลับมาคึกคัก ชิงสุยยิ้มให้กับทุกคนก่อนที่จะเริ่มหลับตาลง เขาต้องการที่จะตามหาทักษะที่ได้รับเพิ่ม หลังจากที่เขาได้บรรลุในพลังใหม่ ชิงสุยยังคงจ้องมองสัญลักษณ์สองรูปที่มีลักษณะสีทอง ศิลปะการทำอาหาร วิถีชีวิตแห่งการบ่มเพาะชิงสุยตอนนี้รู้สึกผ่อนคลายอย่างมาก แต่ก่อนเขาไม่เคยสนใจศิลปะการทำอาหารแต่อย่างใดเลย และหลังจากที่เขาได้ชิมเนื้อปลาสีดำและเนื้อเต่าที่เติบโตขึ้นภายในดินแดนหยกยุพราชอมตะ ความคิดต่างๆเขาก็เปลี่ยนไปถ้าหากเขาได้เรียนรู้ศิลปะการทำอาหารจนถึงขั้นสูงสุดความอร่อยที่จะได้รับก็คงเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าเพียงแค่คิดชิงสุยก็รู้สึกตื่นเต้นอาหารและการสานสัมพันธ์เป็นธรรมชาติของบุรุษ ชิงสุยที่กำลังจ้องมองภาพศิลปะการทำอาหารอยู่นั้นก็ปรากฏสัญลักษณ์สีทองขึ้นในจิตใจมันมีสูตรอาหารกว่าห้าร้อยสูตรปรากฏขึ้นซึ่งแต่ละชื่อนั้นฟังดูดีเป็นอย่างมากเช่นนกนางแอ่นกลืนกินหงเพลิงบัวหิมะแดง ใบไม้ผลิซ่อนเร้นจันทราเหน็บหนาวไข่กิเลนปลาเทวะหมูย่างทองคำตับมังกรหางหงเพลิงและเนื้อเตานึ่งพันปีนอกจากนี้ยังมีอาหารอร่อยอีกมากมายชิงสุยยังคงอ่านต่อไป และสิ่งที่อยู่ด้านล่างสุดก็สร้างความสนใจให้กับเขาวิธีการทำอาหารที่ดีย่อมมีรูปลักษณ์ที่ดีรสชาติอาหารย่อมพึ่งพาส่วนผสมเครื่องปรุงเสกเช่นเดียวกับระดับความร้อนทุกสิ่งทุกอย่างล้วนสัมพันธ์กัน ชิงสุยยังคงอ่านต่อและหวังว่าเขาจะได้รับสิ่งที่มีประโยชน์มากที่สุดวิธีการสร้างเครื่องปรุงสำหรับเนื้อวิธีการสร้างเครื่องปรุงสำหรับอาหารทะเลวิธีการสร้างเครื่องปรุงสำหรับอาหารมังสวิรัติ วิธีการสร้างเครื่องปรุงสำหรับผักป่าวิธีการสร้างเครื่องปรุงสำหรับซุปวิธีการสร้างเครื่องปรุงสำหรับเนื้อตุ๋นวิธีการสร้างเครื่องปรุงพิเศษสำหรับปรับมังกรและหางนกหงส์เพลิง ซึ่งอยู่ในหมวดหมู่เครื่องปรุงที่เหมาะสมสำหรับสัตว์ในตำนานเพียงแค่เห็นชิงสุยก็พูดไม่ออกส่วนผสมสำหรับสร้างเครื่องปรุงนั้นส่วนใหญ่หาไม่ยากนักแต่มันมีความหลากหลายมากเกินไปชิงสุยถูดมูกของเขา และค้นพบว่าผู้คนในยุคบรรพกาลต้องมีพลังที่ยิ่งใหญ่มากถึงขนาดสามารถสรรสร้างอาหารเช่นตับมังกรหางนกหงส์เพลิงและไข่กิเลนซึ่งสิ่งเหล่านี้อาหารในโลกใบก่อนของเขานั้นไม่อาจเทียบได้เลย แต่เขาคิดว่ามันคงเป็นเพียงชื่อของจานอาหารเหล่านี้เท่านั้นเพราะในโลกใบก่อนชื่ออาหารเช่นเส้นเครามังกรขนมไหมฟ้าเมื่อมองดูส่วนประกอบ เขาก็พบว่ามีส่วนประกอบหลากหลายอย่างที่ไม่อาจจะหาได้มันทำให้เขารู้สึกปวดหัวเล็กน้อย ข้าจะไปหาผงอัณฑะมังกรได้จากที่ไหน ดูเหมือนว่าข้าคงต้องหาส่วนผสมอื่นทดแทน เพื่อสรรสร้างเครื่องปรุงให้ใกล้เคียงกับมาตรฐานเหล่านี้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ